กราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมาเล่นเกมอ่า Weird Strict Dad นะครับภาค สี่ แล้วนะครับภาค สี่ ไอเกมเวนี่มันมีภาค สี่ แล้วนะครับก็คือภาคแรกกับภาค สอง เราเป็นคลิปไปแล้วภาค สาม เรา live stream ไปแล้วนะครับซึ่งก็คือเล่นจบหมดทุกภาคแล้วครับเหลือแค่ภาคนี้ภาคเดียวนั่นคือภาค สี่ นะครับผมซึ่งเราก็จะไม่ได้มาเล่นคนเดียวเพราะว่าเกมนี้เนี่ยมันต้องมีแขกรับเชิญสุด Exclusive สำหรับเกมแบบนี้นะครับขอเสียงนะครับ
สกิบบิดี้
ซี บี ดี บี ดี ดอบดอบเย่เย่ ซี บี ดี บี ดี ดอบ
โอเคมาเราเล่นคนเดียวดีกว่าทุยมาไหนๆแขกก็มาแล้วมาเล่นกันสองคนนี่แหละเพราะว่าเราเนี่ยเก่งอยู่แล้วนะครับผมซึ่งก็จะมี chapter ที่สี่นะครับผมแต่ว่าผมจะขออนุญาตอ่านเรื่องย่อแป๊บนึงนะครับผมใน chapter สี่ก็คือคุณกำลังจะออกเดินทางบนเครื่องบินแต่อยู่ๆมันก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นแสดงว่าภาคสามเราออกเดินทางในเรือภาคสี่เป็นเครื่องบินแล้วนะครับผม มาแล้วเราจะเอา normal แล้วกันเพราะว่าถ้าเกิดเราเอาโหมด nightmare เราไม่น่าจะรอดนะครับผมมีให้เล่นถึงห้าคนเลยเหรอผมไม่ได้สังเกตหรือว่ามันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
เป็นอย่างนี้อยู่แล้วพี่ตั้งแต่ chapter หนึ่งอะ
อ๋อ
เอ้ย
ผมนึกว่า
chapter หนึ่งสี่คนเท่านั้นใช่ปะวะ
เออสี่คน มันจำได้ว่าแบบ chapter ก่อนมันสี่คนไม่ใช่เหรอ airport โอ้ยเสียงเสียงเสียงเดี๋ยวเดี๋ยวหูกู
โอ้ย โอ้ย
เริ่มมาพูดก็อะไรให้สำรวจ airport แล้วรอบนี้คือเป็น
Explore
เหมือนมุมมองบุคคลที่ หนึ่งแบบ เขาเรียกว่าอะไรว่าแบบเต็มตัวแล้วคือมีการแบบมีระบบจอสั่นมีอะไรอย่างงี้ในเวลาเดินเดี๋ยว ให้เรามาสำรวจสนามบินนี่ไม่ใช่เกมพ่อที่คุณรู้จักทำไมมันน่ากลัวขนาดนี้วะ
ไม่จำ วิวิวิมีคนมีคนนั่นอยู่ด้วยมีคนนั่นอยู่ด้วยเลยเอนทานก็คือ
ไม่มีหวังแล้วทางเข้ามันถูกบล็อกมันไม่มีทางออกไปแล้วแล้วคือ
แล้วเรา แล้วภาคที่แล้วอ่ะเรามาก็คือตอนจบภาคที่แล้วเรามากับแม่ลงมาแล้วแม่เราอยู่ไหน
แม่เราโดนสิงอีกรอบนึงหรือเปล่าหรือว่าอะไรเกิดขึ้น ภาคสี่มันเชื่อมต่อภาคสามหรือเปล่า
แม่เราบอกว่าเราจะใช้ airport ตอนนั้น
ใช่แต่ทำไมสนามบินแม่งแบบโอ้โหเหมือนแบบ ร้างมาประมาณสิบปีแล้วอะ
อย่าง อย่างเกมผีเออเออก็อันนี้มันเกมผีเออ
ไม่แต่ภาคภาคก่อนมันยังมีความปั่นของมันยังไงอันนี้คือแบบ ยังไม่เห็นความปั่นแม้แต่นิดเดียวเลยอะหลอนเลยอะเปิดมาก็หลอนละแล้วต้องไปทางไหนวะตอนนี้คือเขาบอกแค่สำรวจนะโอ้แต่ขอบอกไว้ก่อนเลยนะว่าถ้าเกิดใครไม่ชอบมุมกล้องแบบนี้แบบสั่นๆแบบนี้คืออาจจะข้ามคลิปนี้ไปเลยนะครับเพราะว่า
หลอน อุ้ยเปิดได้เปิดได้เปิดได้
คุณอาจจะอ้วกได้ ฉันคิดว่าเราต้องใช้อะไรบางอย่างเพื่อที่จะเปิดสิ่งนี้
ไอ พี่ผมเจอค้อนว่ะเดี๋ยวเอามาแป๊บหนึ่ง
ไหนโอ้ยเจ๋งโอเคเหมือนเหมือนเหมือนไม่เหมือนค้อนแบบทำงานก่อสร้างเลยเหมือนค้อนทออะ พูดตรง
เออกำลังจะพูดเลยเหมือนก้อนค้อนทอ
เกมมันน่าจะมีความหนืดอยู่มั้ง
ทุบ อ้าวไม่ใช่หรอ แสดงว่า
ไม่ใช่ แสดงว่าต้องใช้กับอย่างอื่น
เดี๋ยวนะ
เอ้ย
ต้น
อ๋อต้องทุบหรือเปล่า
ต้นกิฟอัพนี่แปลว่า
ใช้ค้อนทุบ
ต้นกิฟอัพ
อย่ายอมแพ้
อย่าอย่ายอมแพ้เอาก็ทุบต่อดิ
โอ้ แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดกูเจอผีกูเจอตัวอะไรนี่กูจะวิ่งทันไหมเนี่ยเดินอย่างหนืดอะ
อุ้ยอุ้ยพังแล้วพังแล้วพังแล้ว
เฮ้ย พังแล้วเหรอ
ว้าวใช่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 
มันต้องใช้สองคนทุบจริงๆด้วยแต่ว่านิวบี้ทุบคนเดียวก็ไหวนิวบี้นี่แม่ง
มา ผมเก่งไงพี่ผมเก่ง
เออเก่งแค่ชาร์จว่ะยอมรับเลย
โอ้แล้วเดินหนืดเกิน
โอ้ยถ้าเกิดมีจระเข้ปลาชะปลาชะโดหรือมีอุกกาบาตตกนี่คือกู ยังไงก็ตายร้อยเปอร์เซ็นต์อะถ้าเดินช้าขนาดนี้สวัสดีเป็นไงบ้างล่ะวันนี้
นะ
ฮะเดี๋ยว สนามเครื่องบินล้างแบบนี้ยังจะมีแบบ คนให้บริการอีกเหรอ พวกเราจะ เริ่ม boarding ในตอนตีหนึ่ง พวกแกสามารถที่จะสำรวจอะไรก็ได้ในขณะที่รออ่าฮะไม่ใช่เหมือนนักบินมั้งแต่เป็นเหมือนเขาเรียกว่าอะไรวะเป็น check-in guide ก็ อารมณ์เหมือนแบบคนดูแลแบบทางเข้าอย่างเงี้ย
นี่มันแปลกมากเลยนะ
นี่มันแปลกเออใช่ สำรวจ airport ในขณะที่รอ
พี่เครื่องบินมาดูดิเครื่องบินเครื่องบิน
โอ้ โอ้ มีเครื่องบินข้างนอก
โอ้สนามบินสุวรรณภูมิ
<laughs> ไม่ใช่มาผิดที่แล้วนี่ที่ไหนก็ไม่รู้นี่ Roblox Land ไม่ใช่ไทยแลนด์เดอร์แต่จะบอกว่าได้เราของคุณนิวบี้เมื่อกี้ก็คือมันถามว่ามันสงสัยอะว่าทำไมสนามบินรกร้างแบบนี้มันถึงยังมีคนแบบให้บริการอยู่อะ
<laughs>
ก็คือแบบมันก็พูดเหมือนกูเลยแหละว่าเออทำไมสนามบินร้างแบบนี้มันยังมีคนแบบมาดูแลอยู่แล้วไม่ได้แบบดูแลทำความสะอาดหรือว่าอะไรเงี้ยแบบแบบดูแลทางเข้าประตูอะ
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยเครื่องบินมาละ
ด้วยใช่
อย่างน้อยตกเครื่องก็ดีกว่า ตกหลุมรักคนเร็วๆอย่างเธอ
บอด โอเคมันบอก waiting for โอเค
โอเค
อุ้ย
โอ้แล้วเสียงลมนี่คือชัด
โห
เดี๋ยว นี่เป็นใครเนี่ย
ปิดเสียง
ให้หาที่นั่งโดยด่วนโอเคมานี่มานี่เขาบอกให้หาที่นั่งครับนิวบี้
ก่อนดิ
เดี๋ยวเครื่องบินตกหลุมอากาศเดี๋ยวคุณจะได้
โอ้โอ้ติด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 
คุณจะได้แบบ พบเจอกับหายนะแน่นอน สวัสดีพวกเรากำลังเตรียมตัวที่จะออกเครื่องโปรดให้คาดเข็มขัดของคุณด้วย อันนี้คือไอ้ชิวกูขอลดเสียงขอเสียงมึงเสียงลมมึงจะดังกว่าเกมแล้วนะ
เอาแล้วออกโอ้โห อันนี้คือแบบปกติเครื่องบินจริงมันต้องค่อยๆออกแต่นี่มันออกแบบออกเลยอ่ะ
โอ้โหเครื่องบินนี่เอ้ยอย่าคิดมากเครื่องบินที่นี่ไฮเทค
อุ้ย
ที่คิดแบบนี้ เครื่องบินที่นี่ไฮเทค
โอ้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 ไหวไหมโอ้ไหวไหม
เพราะอย่าลืม
ไหวไหมเครื่องเครื่องเครื่อง
นี่ นี่คือ Roblox Land ดินแดนหันษาอะไรจะเกิดก็เกิดได้ อันนี้คือผมลดเสียงนะยังได้ยินเสียงลมนะถ้าเกิดว่าผมปรับเสียงสุดอะ
เอ๊ะ
โอ้อย่าเลยอย่าเลย เสียงโคตรดัง โอ้ โอ้ยนั่นมันอะไรนะอันนี้คือแม่เราพูดนะ
ใช่
โอ้
โอ้โห
ว่าไงอู้
โอ้โห
เออ แม่กูเงียบเลยเจอปีศาจอู้วูใส่ มึงปีศาจหรือมึงคิตตี้เนี่ยแล้วทำไมทุกคนถึงหายไปล่ะ มันไม่ใช่คนไงเพื่อน มันไม่ใช่คนไงเพื่อน What the f อะไรอะ แล้วคือ
แล้วใคร บิน
คือ อะไรอะห้องคนขับเกิดอะไรขึ้น โอ้ไม่ครั้งนะเดี๋ยวเมื่อกี้แม่เข้าห้องเครื่องฮะให้นั่งที่นั่งที่
โอ้ไม่นะ
นั่งที่เอ้า
Dumb ways to die. So many.
กูเผลอกดออกจากที่นั่งโอ้ยมันไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เอ้า
โอ้ คือตากล้องคนถ่ายคลิป ตากล้องคนถ่ายคลิปอ่ะเขายังไม่ได้ เล่นเลย
โอ้โหกินข้าวก็ยังไม่ได้กิน ทำไงเนี่ย
ตายคนหนึ่ง
โอ้โหตุ ตายอีกแล้ว
Dumb ways to die.
เอ้ยเราเพิ่งสังเกตใน ในแบบห้องคนขับนี่เหมือนมี เขาเรียกว่าอะไรร่างคนด้วยอะ ไม่รู้ว่าตายแล้วหรือเปล่า รอบนี้กูไม่กระโดดรอบนี้กูไม่กระโดด ไม่ออก ไปไกล
เอ้ย
ไปไกลๆกูเลยคุณแม่ ไป รอดให้ได้ อย่าเข้าใกล้หรือว่าแตะต้องห้องคนขับให้คอยอยู่ที่นั่ง
แสดงว่าแม่น่าจะอยู่
เมื่อ seat belt is on ก็คือเหมือนกับว่าอ๋อเมื่อมีสัญลักษณ์ให้ใส่เข็มขัดคอยอยู่ที่นั่งเมื่อแม่เช็คแล้วก็ life vest ก็คือเหมือนกับว่าเป็นเสื้อชูชีพเนี่ยจะทำให้คุณมีเขาเรียกว่ามีความอึดทนมากกว่าแต่ว่าพวกมันมีจำกัดก็คือมันจะทำการเขาเรียกว่าลดจำนวนของ damage ออกซิเจนอาหารและการฆ่า อุ๊ยกูหิวกูหิวกูยังไม่ทันอ่าน tutorial เลยเลยกูหิวเดี๋ยวเปิดก่อนเอ่อ อู้
มันไวจังวะ
มันไหวจังวะ
So many dumb ways to die.
ก็ขอนะครับขอตัดมาตรงนี้เลยกันเพราะว่า
โอเคแล้วก็
อ่ามันอาจจะน่าเบื่อไปถ้าเกิดว่าเราจะมาโชว์ตอนต้นอีกรอบนึงนะครับผมแล้วก็ตอนนี้ก็คือแบบว่า
ผมจะรีบเติม
เออเรา มากับ
ถังแก๊สก่อนผมรีบเติมออกซิเจนก่อนดีกว่า
อืม
อ่าเติมละ
เรามากับคนแปลกหน้าด้วยนะครับผมทั้งหมดสามท่านสามท่านสามท่านนะมา
โอ้โห
อ๋อเขาให้นั่ง ตอนต้นเขาให้นั่ง
โอ้โห
มึงมีอย่างนี้ด้วย
ที่นั่งมาที่นั่งมา
มา รีบหาที่นั่งเลยรีบหาที่นั่งเลย
ที่นั่ง โอ๊ย
รีบเร็วๆเลยเร็วๆด่วนๆด้วย ด่วนๆถึงด่วนมากที่สุดด้วย
อยู่ไหน
เร็วๆ เร็วๆเร็ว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 
โอเค เฮ้อ
รีบหาที่นั่งที่นั่งก่อนที่มันจะสายเกินไปเพราะที่นั่งนั้นไม่เคยรอคุณรีบหาที่นั่งที่นั่ง
เฮ้อ เออ เออ
รีบหาก่อนที่จะตายเพราะถ้าเกิดตายแล้วตายแล้วเราจะไม่มีวันเกิดใหม่แล้วต้องเริ่มใหม่
อย่า อย่า เออ
นั่นแหละ
อะอะ ริมหน้าต่างอะริมหน้าต่างนะคะคือผมอยากดูยีราฟ
ฮะยีราฟ ยีราฟคอยาว
ตรงฟ้าไงพี่
อะไรนะยีราฟบนฟ้า
เออยีราฟในฟ้า
ฮะ
ยีราฟบนฟ้าไงพี่ก็เหมือนรถไฟบนฟ้า
โอ้ยปีบีดีเจลาดูคลิปนี้แล้วแบบกำหมัดแล้วตอนเนี้ย แล้วทีนี้
แต่ก็ต้องรอ
อยู่แต่ที่นั่งอยู่แต่อย่าลุกออกไปอย่าลุกออกไปอยู่แต่ที่นั่งเออมันมีคนลุกเมื่อกี้
ไม่ต้อง
มึงอย่าลุกแม้แต่ อย่าแม้แต่จะลุก
คนที่ชื่อเอ็กตีมอะนะ
เออเมื่อกี้ Extreme เผลอลุกไปแวบหนึ่งแล้วคนออกไปอีกคนหนึ่งอย่าเผลอลุกอย่าลุกเด็ดขาดอย่าลุกเด็ดเออ
คนที่ชื่ออะไร
ไม่มีใครลุกว่ารอบนี้มา เดี๋ยวผมจะรีบอ่าน tutorial ให้มันจบๆไปเลย อันไหนอ่านไปแล้วจะไม่อ่านซ้ำเพราะว่ามันเร็วมาก ไม่เดี๋ยวจะกินอาหารก่อนแล้วค่อยอ่าน tutorial โอเคไปไปรีบไปรีบไปรีบไป
กินละ คลิปออกเลยผมไม่เอาผมไม่สนละ
เออเออ skip all ไปเลยเพราะว่า
เปิดดิ
มันแบบต้องอ่านแบบ tutorial ทีละอันทีละอันน่ะ มันแบบเสียเวลาเกินมาเดี๋ยวเรากินข้าวก่อนได้ปุ๊บแดกเลยแล้วนั่งเพราะว่าแม่เร็วมาก แล้วถ้าเกิดสัญลักษณ์สีเหลืองขึ้นก็คือให้นั่งนะถ้าเกิดสัญลักษณ์เข็มขัดสีเหลืองขึ้นอ่ะให้นั่งเพราะไม่งั้นคุณจะมองเทง เนี่ยนั่ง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  ถ้าเกิดสัญลักษณ์สีเหลืองขึ้นต้องนั่ง
อ๋อสัญลักษณ์เสร็จ เราต้องทำอย่างนี้ไปถึงเท่าไหร่เนี่ย
อุ๊ยแต่ต้องซ่อมหน้าต่างที่แตกด้วยใช่ผมเผลออ่าน tutorial แว็บหนึ่งเกี่ยวกับหน้าต่างมันแตกได้ ตรงไหนวะเอ้านั่งที่
เอ้าเอ้า
กูโอเคกูนั่งทันเกือบตายแล้วคือแม่เร็วมากแล้วหลอดน้ำกูก็จะ <laughs> ก็จะหมด แม่เร็วๆเออหน้าต่างบานนี้ ซ่อมซ่อมไงวะต้องใช้ค้อนป่ะเหมือนเรืออย่างเงี้ยโอ้ยพ่อจ๋าแม่จ๋า อะไรมันจะเยอะปานนี้ ซ่อมแล้วเว้ย นั่งนั่งนั่งกูนั่งทันโอ้โอ้ <laughs> นั่งทันเฉยแต่หลอดน้ำจะหิวน้ำตายเร็วๆแม่
น้ำ น้ำ
เร็วๆ เร็วๆครับแม่
ผมเริ่ม ผมเริ่มตายแล้วพี่ผมจะเริ่มตายแล้วพี่หลอดผมเหลืองแล้วพี่ผมจะตายแล้วพี่
ให้นั่งอีกให้นั่งอีกทำไมโอ้ย
เฮ้ยแต่เอ็กตีมอันนี้อันนี้อันนี้อาจจะเป็นความหวังอ่ะรอดูมันก่อน ดีไหม
อ่ะระหว่างนี้ มาเราลองมาดูคนอื่นเล่นบ้างเพราะเราขี้เกียจเล่นละกูเป็นตายตั้งแต่ต้นเกมสี่รอบติด สี่รอบติดแล้วนะไอ้ทีมน่าจะทำข้าวทำอะไรของเขาไปก่อนตอนนี้
ผมอ่ะคือผมโคตรโง่เลยเว้ยผมไปเติมน้ำมาเว้ยระหว่างที่พี่ไปซ่อมหน้าต่างอ่ะผมอ่ะเติมน้ำมาเว้ยแล้วผมอ่ะแบบเขาเรียกไงผมไม่ได้หยิบแก้วอ่ะแล้วผมแล้วแม่มันลุกพอดีอ่ะ
อ้าวสวย
ผมเติมน้ำจะเสร็จอยู่แล้วอ่ะ
เติมเติมเติมน้ำไม่ก็คือก็คือหยิบแก้วมาเติเติมน้ำก็จะเสร็จแล้วแต่ว่าแม่มาพอดีหรือว่าเติมน้ำแล้วไม่ได้เอาแก้วมา
ใช่เพราะผมไม่เห็นแก้ว
โอ้
ไม่ได้แก้วมันที่ผม
โอ้ยตายอนาถมากคือผมอ่ะซ่อมกระจกอยู่ซ่อมหน้าต่างอยู่แล้วแบบ แล้วแบบตายเพราะหิวน้ำเพราะแม่มันมาสองรอบติดแม่แม่งโคตรโคตรโกงอ่ะโคตรขี้โกงอ่ะมาสองรอบติดส่วนคุณนิวบี้ตายเพราะว่าเติมน้ำแต่ลืมเอาแก้วมา
ไม่แต่ที่
มาขอตัดมาตรงนี้กันโอเคเอ้ย นิวบี้จริงๆใส่อันนี้ได้นะมาใส่นี่ดิ ที่มันเป็นเสื้อ
อะไร
อันนี้อ่ะ take life vest อ่ะมันจะทำให้ป้องกัน
ใส่ละใส่ละใส่ละรีบนั่งก่อนเลยพี่รีบนั่งเลยด่วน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 
เฮ้ยกูหาที่นั่งไม่เจอนี่ไงเจอละ ขออนุญาตตัดมาตรงนี้เลยแล้วกันนะครับเพราะว่า
ฮัทจิว
อ่ามันอาจจะน่าเบื่อไปแต่ว่าเราได้ดูคนแปลกหน้าท่านนั้นเล่นเกมแล้วนะครับผมและเราได้รู้อย่างหนึ่งก็คือหน้าต่างมันไม่ต้องซ่อมก็ได้ เพราะว่ามันไม่ได้เกิดผลอะไรกับเกมนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันว่ากูจะซ่อมไปเพื่ออะไรตามเมื่อกี้นี้นะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือถังแก๊สที่มันเป็นเหมือนเครื่องปั่นไฟใช่ปะมันไม่ต้องเร่งตัวเองขนาดนั้นก็ได้นะครับผมเพราะว่าออกซิเจนค่อนข้างที่จะลดช้าเลยนะครับสำหรับเกมในภาคนี้นะครับผม ไม่กระโดด รอบนี้ไม่ลุกออกจากที่นั่ง รอบนี้กูไม่ลุกออกจากที่นั่ง ไปไกลๆเลยครับคุณแม่ ไม่มีอะไรต้องเช็ค
ตายแล้วจะเบอร์เย่เย่เย่ แล้วประเด็นคือผมนั่งใกล้แบบ
มา ทีนี้แหละ เรารีบทำอะไรให้เสร็จๆไปเลยตอนนี้รีบทำอาหารตุนอาหารอะไรไว้ก่อน เราจะรีบเติมน้ำด้วยนะครับผมจะได้ไม่ต้องหิวน้ำตาย
เร็วๆดิวะโง่
ยกแก้วน้ำมาด้วย แล้วก็จะทำการเติมน้ำ ปึ๊บ
refill เรียบร้อย
ดื่มน้ำโอเคเติมน้ำอีก
เอาแก้วน้ำมาก่อนเดี๋ยวตายโง่แบบเมื่อกี้
เออแล้วก็เติมเอ่อ generator ไม่ต้องเร่งตัวเองมากก็ได้นะแบบค่อยเติมตอนนี้มันสูงก็ได้เพราะว่าเฮ้ยเอ้ยเอ้ย มันมันสีมันสีนี่แหละสีเหลือง อุ๊ยแต่ว่ามีหน้าต่างพังด้วยแต่ว่า
ปล่อยมาเถอะ
พังใกล้ๆผม
ซ่อมอันนั้นซ่อมก็ได้
ซ่อมก็ ซ่อมก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเพราะว่ามันพังใกล้ๆแต่ถ้าเกิดพังไกลๆแล้วไม่ต้องไปซ่อมเสียเวลา ชิบหายแม่แม่งกวนตีนมากเลย
เออ บ้าเปล่าชาย
เออลืมไปไม่ใช่ผู้ชายเป็นผู้หญิง หรือจะบอกว่าแม่เป็นผู้ชายไอ้นี่นี่เนรคุณ
บ้าเปล่าไอ้
บอกแม่เป็นผู้ชายมาผมซ่อมหน้าต่างเลยก็ได้ไม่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 เสียหายเลย
บ้าเปล่าหญิง
โอเค
พี่อะไร
ซ่อมหน้าต่างโคตรช้าโอ้ผมว่าผมเอาเวลาซ่อมหน้าต่างมา ทำมาม่าดีกว่าโคตรช้า บอกให้โอ้โหแล้วทำไมมึงต้องนั่งเอ้ยแล้วกูกด E ไม่ไปโอ้ กด E แม่งไม่ไปอีเวนกรรมเกมเปรตผมเกลียดเกมนี้ตรงที่ว่ามันนี่นี่แหละมันแบบเวลาจะนั่งเวลาจะทำอะไรทุกอย่างเลยมันใช้เวลาหมดและมันนานมากผมรู้สึกว่าเกมเนี้ยแม่งนานเกินไป
หุ้ย พี่เหมือน
อะไร
เหมือนแม่จะบัก
อ้าว
เอาเหมือนแม่จะบัก แม่บักปะ เฮ้ยแม่อยู่นอกเครื่องบิน
ไม่แม่หัวติด แม่หัวติด what the fuck แม่ต้องติดอย่างนี้มันก็นี่ดิเออเกมมันก็ไม่ไปแล้วคือเกมโคตรบั๊กจัดอะ อย่างนี้ก็ไปเติมน้ำไปทำมาม่าไปทำอะไรได้ตามอัธยาศัยดีกว่าขอแค่แม่ไม่ ไม่แบบ ไม่หลุดมาจากบั๊กก็พอยีนี่พี่ก็สบายสบายดิ แบบ
เออ
เชิญต้มมาม่ากินเติมน้ำกินแล้วแค่นั้นเกมบั๊กจัดอะ
เกม โอ้โหเกม เกมแบบ
แต่ว่าเออคอยนั่งตอนเนี่ยคอยนั่งเพื่อเอา stamina แล้วก็ตอนที่มันมีเครื่องหมายสีเหลืองก็ให้คอยนั่งไว้
อะเดะเดะอะเดะเดะอะเดะอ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 ะ
ไปกวนตีนแม่เดี๋ยวได้โดนเดี๋ยวได้โดน
อะ
การต้มมะยม ต้มอะไรวะต้นมะยมดิเออภาษาไทยกูเกรดศูนย์เดี๋ยว <laughs> คือถ้าเกิด แบบอยู่ๆแม่หลุดออกมาแล้วแบบผมไม่บอกนี่คือไม่ใช่อะไรนะคือผมน่าจะหลับ เพราะว่าแบบโอ้โหโคตรนานเวลามึงโคตรนานแล้วโคตรน่าเบื่อ
ลามมันจัดอะ พี่ผมจะพูดอะไรให้นะ พี่
ว่า
เมื่อกี้ที่พี่ตายอะแม่อะสะดุดพี่เว้ยแล้วก็ขึ้นไปติดบนหลังคา
เอาแสดงว่าผมก็คือ
ฮีโร่
We are the champion อย่างน้อย ถึงผมจะเสีย แต่อย่างน้อยบุญบารมีที่ผมได้ทำไว้มันก็ยังคงอยู่ สังเกตได้จากคุณแม่ที่ติดเครื่องบินตอนนั้น
คลิปนี้ทุกคนคือชิลอะ ชิลจัด ชิลจัดชิลจัด
โอ้โห เนวบี้พูดได้ดูกูที่นอนบนเครื่องบินเนี่ยกูที่นอนบนพื้นเนี่ย
พี่เงียบเนาะ
อ่า เงียบหกโมงเช้าแล้ว
เย้
นี่ไงหกโมงเช้าแล้ว
นั่งก่อนดีกว่า
Mayday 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 เกิดอะไรขึ้น
นั่งก่อน นั่งก่อนนั่งก่อนผม กลัว
แล้วจอสีเขียว
เฮ้ย
ผมผมไม่น่าจะได้เห็นฉากจบ
อุ้ย
ฮะบวก two wins บวกสอง win
โอ้ได้เงิน อุ้ย
แล้วเกิดอะไรขึ้นบ้าง
แสดงว่า
ต้องไปหาแม่ที่ห้องคนขับปะเดี๋ยวผมขออนุญาตปรับให้มันเป็นแบบมุมมองของนิวบี้แล้วกันจะได้เห็นว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างแล้วคือแบบโอ้โหแบบทำไมเครื่องบินแม่งแบบโอ้ยจ้าซะเหลือเกินต้องไปหาแม่ที่ห้องคนขับดิเพราะว่า objective มันไม่ได้บอกอะไรสักอย่างอ่ะ
ไม่ เอ้า
ทีนี้เกิดอะไรขึ้น
หายไปไหนวะ
หายเจ็ดเจ็ดโมงเช้านะนี่คือเจ็ดโมงเช้านะ
เจ็ดเอ แป๊บขอดู spoil แต่ว่าแต่ว่าผมจะไม่ดู spoil ฉากจบอ๋อผมเข้าใจแล้วพี่ผมดูคลิปมาแล้ว
อืมเกิดอะไรขึ้น
คือคือหลังหลังหกโมงเช้าใช่ปะมันต้อง warp ไปนอกเครื่องบินเว้ยเดี๋ยวนี้ไม่ warp แสดงว่า bug
บักโอ้ย
เอางี้นะครับ
กูทนดูตั้งนานเอาเป็นว่า พอ
จบ
จบก่อน
สำหรับคลิปนี้แต่ว่าอย่างน้อยเราได้
ขอจบก่อน
win แต่อย่างน้อยเราได้ win ถูกต้องปะ
เอออย่างน้อยอย่างน้อยอย่างน้อยถึงน้อยที่สุด
อย่างน้อยเราได้ win นะครับ ก็
โอ้ย
นับว่าในครั้งนี้นะครับเราชนะนะเออนะทุกคน
ไม่แต่มันไม่ได้เห็นฉากจบอ่ะโอ้มันมันมันไม่สาแก่ใจอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวค่อยไปต่อคราวหน้ากันถ้าเกิดว่าเรามีโอกาสนะครับผมอาจจะเป็น
แต่ว่า
stream มันก็เป็นคลิปนะครับผมก็โอเคนะผมคิดว่านั่นก็น่าจะเป็นทั้งหมดสำหรับ Weird Strict Dad ภาคสี่ในคลิปนี้เกมนี้ผมให้แค่สองเต็มสิบหลายอย่างต้องแก้ไขเลยทั้งการนั่งที่มันต้องใช้เวลานานการซ่อมหน้าต่างซึ่งหน้าต่างแม่งไม่ได้มีผลอะไรต่อเกมรวมถึงแบบบั๊กที่แม่ติดบั๊กด้วยนะครับผมก็น่าจะเป็นทั้งหมดเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ก็อย่าลืมไปกดช่อง subscribe ของ Newbie Neko เออไม่ใช่ Newbie Neko New เออ Newbie เออ Winnie Neko แม่งมาจากไหนวะโอเคช่างมันเถอะนะครับก็อย่าอย่าลืมไป
อ่ะ
อ่า sub น้องเขาด้วยนะครับ sub ช่องน้องเขาด้วยถ้าเกิดว่าสนใจผลงานของช่องน้องเขานะครับผมก็โอเคนะครับนั่นเป็นทั้งหมดแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ข้างหน้าสวัสดีครับผมเย้ bye
สวัสดีครับ
ฮิ ว
เย้
แล้วก็ใครที่ดูคลิปนี้จนถึงตอนนี้นะครับก็อยากจะให้ทุกคนลืมคำว่า Newbie Neko ไปซะ